กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมจากช่อง Muumuu Channel วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ วันนี้แอดมินจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นทางความคิดเห็นของชาวโลก หลังสิ้นการแข่งขันของวอลเลย์บอลไทยแอร์และเกาหลีใต้ ในรายการ VNL 2022 สัปดาห์ที่ 3 โดยผลการแข่งขันระหว่างไทยและเกาหลีใต้ ผลสรุปว่าไทยชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา Muumuu Channel ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นในมุมมองต่างๆกันนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ คอมเมนต์แรกกันครับ ฉันเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยคว้าเหรียญใน VNL นี้ ผู้หญิงไทยสมควรได้รับมาก คนไทยสมควรได้รับมัน ขอบคุณ ฉันจะเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยที่นี่ในบราซิลเสมอ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ทีมไทยคู่ควรกับโอลิมปิกเกม ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เห็นพวกเขาเล่นในปารีสปี 2024 คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ทีมไทยขวัญใจทุกคน ชัชชุออน โมกศรี กับเบอร์ 5 บล็อก เธอทำให้เราประทับใจมันมาก คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฉันกลายเป็นแฟนของประเทศไทย ฉันหวังว่าพวกเขาจะไปได้ไกล ฉันจะเป็นกำลังใจ ฉันเป็นคนบราซิลและสนับสนุนบราซิลก่อนแล้วค่อยประเทศไทย พระเจ้าอวยพรทุกท่าน คอมเมนต์ต่อไปกันครับ วันนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยทำได้ดีมาก หลังจากที่ผู้เล่นตัวหลักที่ติดเชื้อ ฟื้นตัวแล้ว ทำให้ศักยภาพเกมรุกและเกมรับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะชัดชื่น วันนี้เธอโดดเด่นมาก ตบทั้งคู่ทำคะแนนได้หลายบล็อก แต่โดยรวมวันนี้ทุกคนทำได้ดีมาก ทำได้ดีมาก รักทุกคน คอมเมนต์ต่อไปกันครับ แกร่งมากทีมเกมไทยแลนด์ ยินดีด้วย ทีมงานกลับมารวมตัวกันและแสดงให้เห็นความพยายามที่ดีในรอบชิงชนะเลิศ 2 ชุดจากทีมเกาหลี คอมเมนต์ต่อไปกันครับ เราต้องเห็นทีมไทยอย่างน้อยในรอบรองชนะเลิศ พวกเขาสมควรได้รับ ที่นี่จากบราซิล คอมเมนต์ต่อไปกันครับ เสน่ห์และความสุดยอดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยปฏิเสธไม่ได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ตอนนี้คุณคือขุมกำลังวอลเลย์บอลในเอเชีย โชคดีในปารีส 2024 คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ทั้งสองทีมเล่นรับได้ดีมาก แต่ทีมไทยแกร่งกว่า โจมตีเก่งกว่า ยินดีด้วย สาวไทย ชนะการแข่งขันสัปดาห์ที่ 3 พิมพิชยา ฉันรักรอยยิ้มของคุณ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ทีมไทยเล่นด้วยรอยยิ้มและความสุข คนนับถือมาก อ่อนน้อมถ่อมตนแบบไทยแบบไทยประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อไปกันครับ เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยเข้าสู่รอบก่อนรอง ชนะเลิศและรอบรอง ฉันเอปอนอหนูคนหนึ่งที่อยากให้ทีมผ่านเข้ารอบโอลิมปิกปี 2024 ด้วย สวัสดีประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ผู้ประกาศอ่านเกมเก่งมาก ในขณะที่ชัชชูออน เล่นบล็อก monster ชอบมาก เป็นอีกเกมที่ดีจากทีมไทยและสาวๆเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ตื่นเต้นทุกแต้ม ทุกเกม วันนี้เกาหลีเล่นดีแต่พลาดเยอะ สู้ต่อไปประเทศไทยจนถึงโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ขอให้ประเทศไทยโชคดีในความฝันโอลิมปิกของคุณ ฟิลิปปินส์และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่กับคุณ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ สุดยอดไปเลยจ้า ทีมสาวไทยชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต มี 3 แต้ม วันนี้บนบได้เยอะมาก วันนี้น้องชัชชุออนทำผลงานได้ดีมากๆทั้งตบบล็อก ทีมสาวไทยวันนี้เก่งมาก เก่งกันทุกคนเลยค่ะ ช่วยช่วยกันเล่น แก้เกม มีพลิกแปลงบ้าง สุดท้ายเราก็ผ่านมันไปได้ค่ะ สู้ๆคอมเมนต์ต่อไปกันครับนัดต่อไปของไทยมันยาก คู่ต่อสู้หลักของพวกเขาสำหรับอันดับที่ 8 คือแคนาดาและโปแลนด์ แต่แคนาดาโชคดีเพราะนัดต่อไปเจอกับทีมอันดับต่ำสุดในลีกนี้ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ทีมไทยกำลังสนุกกับการเล่น และผมก็มีความสุขมากเช่นกันจากญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ชนะ 1 นัด เหลืออีก 3 นัด ชัยชนะครั้งนี้ได้เปิดถนนขึ้นสู่อันดับ 8 อีกครั้ง ส่วนที่เหลือของสัปดาห์จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะสามารถเปิดถนนนั้นไว้ได้หรือไม่ คอมเมนต์สุดท้าย ไทยมีการทำงานเป็นทีมที่ดี การโจมตีทางเทคนิคนั้นน่าทึ่งและน่าทึ่ง การปิดล้อมนั้นยอดเยี่ยมและแม่นยำ ทีมเกาหลีก็ไม่เลว พวกเขาดูแข็งแกร่งและทะเยอทะยาน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ มาแชร์ความคิดเห็นกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา Muumuu Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ